หม้อดิน
โอ้ น่ากินมาก ดูอยากกินปลา
ได้ผลไม้ได้ของก่อนต้องแค่ที่นี่ต้องได้กินเนื้อเนาะ
เจ้า
ว้าว
นี่เนื้อตุ๋นค่ะ
ไส้เปื่อยๆเลยพิเศษนี่
นี่หกสิบบาท
โอ้อันนี้พิเศษนะ
ครับ สวัสดีช่วงเช้าที่ตลาดเช้าบ่อสร้างนะครับ ก็เราก็มาแวะดูของกันที่นี่นะทักทายเช้าครับ
สวัสดีเจ้าพอดีเช้านี้เรามีโปรแกรมไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะแล้วก็เปิดเปิดเก้าโมงก่อนร้านเปิดเนี่ยเรามาดูของกินกาดเช้าก่อนนะที่กาดบ่อสร้างตีห้าถึงประมาณเก้าโมงตอนนี้แปดโมงครึ่งก็มาล่ามาขวายเจ้าแต่ก็เห็นบางร้านยังมีขายอยู่เนาะ
อ๋อ
ไปดูเดินตลาดก่อนร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดเจ้าก๋วยเตี๋ยวเปิดเก้าโมงก่อน
ก็มาเดินดูของก่อนแต่ว่าตอนนี้บางร้านเก็บไปแล้วนะครับ มาไม่เป็นไร บางร้านก็ยังมีขายอยู่
เออ
เป็นตลาดเช้าบ่อสร้างจังหวัดเชียงใหม่ ขอบอกว่าต้องมาเช้ามืดนะครับ
ตอนเช้า ตีห้า
ช่วงนี้ก็ผู้คนเริ่มไปทำงานแล้วอ่ะตรงนี้ข้ามนี้เร็วมาสวัสดีครับ โอ้โห ไปแล้ว
ล่ามาขวาย ฮัลโหล มาล่ามาขวายมีมีตับอยู่เหรอ
<laughs> ตับไก่ก็มีเนาะ
ครับ มืดฝนนะวะเนี่ย
อ๋อ มีฝนนี่ผลไม้หน้าหนาวบัวหิมะ
แกหมด แกหมด แกหมดไปแล้ว
นี่เป็นตลาดพื้นบ้านปลาก็ยังมีอยู่เนอะไม่ใช่เนอะ
โอ้ปลาใหญ่
ปลาก็ยังมีอยู่
ใช่
กดก็ยังมีอยู่ก่อนกินข้าวขา
มีหมึกมีกุ้ง
แอปอย่างน่ะข้าวไก่ เขานึ่งอย่าง เขานึ่งเขานึ่ง
<laughs> กุ้งฝอย
ขายไส้อั่วเขานึ่งเขานึ่งน้ำจิ้มไก่ส้มก็มีซื้อส้มทุกบ้านเนี่ย
ตลาดแห่งนี้ต้องมาเช้าๆนะครับ
แต่ก็มีของขายเยอะอยู่เนอะ
ช่วงนี้ก็เหมือน
อากาศ
เหมือนพายุมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมืดฟ้ามัวฝนนะ
อากาศเป็นอีตัวนอกก็เลยแบบคนปีจ้าหน่อยนะคะ
แล้วก็พยากรณ์อากาศบอกว่าอีกสองสามวันนี้จะกลับมาหนาวอีกครั้งนะครับ
แม่นแม่นแม่นปลาส้มจอกเท่าใดคะนี่
ตอนนี้ก็ถือว่าเย็นๆอยู่
สามห้าบาทเจ้า ไปฝากยายพร
ส้มเนาะ
บ้านเฮาก็ว่าพะเยา
พะเยาเจ้า
พะเยามา
อร่อยมันก้าง
หมอขนาด
ได้หมด
เท่าใดคะนะ
เก้าห้าเจ้า
เนี่ย
นั้นสาวบาท
เอาก่อนอยากก่อน
ได้หมดนะ
ขอบคุณค่ะนี่ผักสดๆเลยห้าบาทสิบบาทเก็บแล้วยาย
เก็บแล้วเนาะ
อย่างนี้เจ้า
เก็บแล้วเก็บแล้วน้ำมันหมูเห็ด
จ้า มันหมูสาวบาทอะไร
โอ้เริ่มทยอยเก็บกันละ
ข้าวสาลีก็มีไปไปดูไป อันนี้หน่วยก็เจ้าแม่
ดีปี
ดีปีนะกับลาบเนาะ
ใส่หอมหนึ่งใส่
กับลาบเฮ็ดฮ้อนกะรสชาติ ดีปรีดีปรี ปลาแห้ง เออ
ดีจ้าเดี๋ยวพี่จ้างเพื่อจ้า
เอาเป็นกิโล
เจ้า สามห้าจ้า
ผลไม้
อันนี้สามสิบเจ็ดบาทจ้ะ
ได้อ่ะ
ไอ้มันบอกว่าสบายเจ้า
อ๋อ ร้านหน้ามันหนีแล้ววะไอ้
โอ้เสียดายเนาะร้านน้าเจ้าอร่อย
แม้ว่าไปได้มาเมินขนาด
เปิ่นมาขายร้านหน้าล้ำ
ร้านน้า
มันค่อยสบายป่าน้อยก็มีนะเจ้า ปลาสลัด แค่พริกหนุ่ม ของขายพื้นบ้าน
เดี๋ยวจะพาไปกินของอร่อยนะมาแวะเดินดูตลาดกันก่อน
แฟน
วันนี้ขายข้าวผมม่วน
ข้าวเงี้ยวซื้อข้าวเงี้ยวไปฝากเกพร
อะไรครับโอ้หกสิบบาทนะ
อร่อยอร่อย
จ้า
หกสิบบาทสิบบาท
สิบบาทเจ้า
ไก่ทอดก็อร่อย จะหมดแล้วเนาะ
เจ้า
ตัวแหนมตัวเจ้า
สองห่อจะหมดละ เจ้า หันมาจะหมด
แม่มาถึงปีตะก้าถึงก็
ฮะ ก็จะเมินเหมือนกันเนาะ
เออรอ
เมื่อแล้วครับได้ไม่แอลเนาะ
ไก่ทอดตัวแหนมตัวเจ้า
ต้องมาเจ้าเจ้า
ทอด
ทอด อุ้ยมาดูอุ้ย
ปลาย่างนะ
มีปลาทอดปลาทอด เจ้า
อ๋อครับสวัสดีครับ
ก็เคยหันกันกะ
<laughs> เคยหันกันอยู่เนาะ
เคยหันกันตะกะ ดู
โอ้ขอบคุณครับ
ปลาทอดฮ้อนๆมีข้าวนุกงากับมี
ปลาทอด แล้วใครจะมาอ๋อแม่นครับ
อ่า พอแต่เลย
คุณพอแต่เฮ้ย
งางาเจ้าสิบสองบาทเจ้า
ขอบคุณเจ้านะครับ
อันนี้เป็นนุก
กินกับข้าวอุ่นลำลำเนอะ
ฝากติดตามกันเรื่อยๆเนาะ
นุกงา
เจ้าข้าวนุกงา ของพื้นเมือง
งาต่ำให้เกลือแล้วกันค่ะ
อืม
เรียบร้อยเจ้า
พร้อมนุกข้าวเลย อยากกินข้าวนวลแมวให้กินปลาหัน
มันสองของ ถ่ายมาแล้วนะฮะค่ะ
เหนียว <laughs> ครับ
เอาไปได้ไหมคะ
เหนียว อยากกินปลาเหรอฮะ น้องอยากกินปลานะครับเนี่ย มะขามมะมะขาม อ่ะไปละไปละ <laughs> หนูอยากกินปลานะ
ไก่เมียงไก่เมืองร้อยห้าสิบค่ะ
ไก่เมืองไก่เมืองกาดบาซ่า
มีเป็นขาก็มีเป็น
เป็นชิ้นก็มี
เนาะ
ตอนไปแตนก็มีเนาะเอาไปซื้ออันนี้กับเขียวหวานกันปะ
เป็นตอนก็มีเนาะ อ่าได้
กระด้างดีๆจำได้เนาะ
เออ
เขียวหวานเขียวหวาน
รสพิเศษว่ะ
พิเศษ
เอาเลยส้มฝางก็ค่ะ
อันนี้ส้มแม่แตงจ้า
ส้มแม่แตง
ส้มแม่แตงก็อร่อยนะ
ตรงนี้ต้องจัดส้มนะ
หน้านี้ต้องกินส้มค่ะ
หวานแล้วหวานแล้ว
หวานแล้ว
อย่าลืมนะมาตลาดแห่งนี้ห้ามมาเกิน
คนแรก
แปดโมงพอ
แปดโมงนะครับ แปดเก้าโมงนี่วายละ
แต่เรามาหาซื้อผลไม้เจ้านี่ได้ผลไม้ได้ของก่อนก็แค่กลับบ้าน เดี๋ยวไปกินของอร่อยกันต่อ เส้นเรียงหม้อแล้วแห่แม่โอ้เดียว
โอ้ขนมเส้น
เอาต้อง
หม้อดินหม้อดินอ่าดูหน่อยคนเนี้ย
หม้อดิน
โอ้น่ากินมากครับ
ข้าวเหนียวก็มีบ้าดินบ้าดิน
น้ำเงี้ยว
คนอุ้ยขาย
โอ้ข้าวเงี้ยวตอนนี้น่ากินนะเนี่ย
น้ำมีก็มีเมือง
เมียให้ยายพร
คนเนี้ย
มอแดน
ไหนจ๊ะ
ข้าวเงี้ยวน่ากินเลย
โอ้ลอยไปจิ้มซื้อเจ้าปูนมาเจ้าเลยไปจิ้มพอเอ้า
อ่ะอุดหนุนน้ำเงี้ยวซะหน่อยเนาะไหนก็มาแล้ว
เงี้ยวตัว
เส้น เส้นขนม ก็เนี่ยอยู่ทัดการนี่เนาะเอาจนหมดเนาะ วันนี้ฝนจะตกนิดหน่อย
ขายมาหลายปีแล้วครับเนาะ
อยู่หน้าบ้านเลยเนาะ
ยุดยุดขายขายแล้วเนี่ย
อ๋อยุคขายขายเนาะ
เออ
ตั้งแต่รุม
เข้าแล้ว
เข้าแล้วอีกเนาะ
ขายหน้าบ้านยุดยุดขายขายไป
แอวไปเนาะเงียบไปเนาะ
ครับ
นางร้อยอาชีพย้ายมาอาชีพเก่าอ่ะ
ก็ขนาดการวายนะ
ได้หลายอย่างเลยเนาะโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ ครับก็มาอยู่กันที่ตำบลตลาดใหม่นะอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะมากินของอร่อยนะคุณเอี้ยงเนาะ
เจ้าปามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเด็ดนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อศรีจันทร์เส้นบ่อสร้างดอยสะเก็ดเลยเจ้าปักหมุด จี พี เอส ถึงนะคะ ที่เราไปการบ่อสร้างเราจะขับรถมาที่อำเภอดอยสะเก็ดตัวอำเภอ อ่าร้านจะอยู่ซ้ายมือห่างจากตลาดประมาณบะไก่เนาะสองกิโลกว่า อยู่ตรงนี้เลย
หรือจะปักหมุดก็ได้นะครับถึงนะครับก็ตามป้ายนี่เลยนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อศรีจันทร์นะครับนี่ป้ายชัดเจนปักหมุดได้นะ ร้านเพิ่งเปิดเมื่อกี้เนี่ยนะครับโอ้โห เก้าโมงเช้าเป๊ะนะครับ ตรงตามเวลาที่ร้านบอกนะ นี่โอ้มันจะมีลูกค้ามานั่งรอกินละ อืมกินคะคุ้งเลยหอมๆเนาะ นี่เมนูตามป้ายเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อย
จัดไปเอาเนื้ออย่างจ้ะรวมเนื้อแล้วไหม ไม่เอาเครื่องใน
เอา อาจจะเอาเนื้อเปื่อยก็ได้อ่ะ ครับ
มาแล้ว สวัสดีค่ะ
เจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สั่งเลย
เจ้า
เปิดพอดีมาขอร้านเปิดแบบร้านเปิดประตู
โอ้นี่ กลางความอร่อยเนาะ
เจ้ากำลังเปิดค่ะ
คุณตุ๋นเรื่องอะไร
ลูกลูกลูก
อ๋อไปดูดูสิ
สมาร์ทเนอร์ดูเลยนะครับ
เจ้าเอาเลยค่ะ
ร้านนี้ก็ดังอยู่แล้ว
เปิดมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้สี่ห้าปีแล้วค่ะ
อ๋อสี่ห้าปีแล้วนะครับนี่
ด้วย
อ่ะจดก่อนจดก่อนครับ
ร้านเปิดเก้าโมงเนาะ
เจ้า
เราเคยไปกินอีกสาขาหนึ่งเนาะ
เนี่ย ไหนคุณ
ก็ รอบนี้มากินสาขาต้นตำรับนะ
เอาเส้นเล็กเนาะเล็กเนื้อ
เส้นเลยครับ
นู่นนู่น ที่กระดูกอ่อนกันค่ะ
เจ้าชั่วโมงอ่อน
ซี่โครงหมูกะ
เจ้า
ว้าวเนื้อหม้อเป็นทำปิดกี่โมงคะนี่
สามโมงเกินค่ะ
เปิด
สามโมงครึ่ง
เปิดเก้าโมงปิดสามโมงครึ่ง
เจ้า
เล็กเนื้อเปื่อยกะเบียเอาเอ็นไหม
เอาเนื้อเปื่อยครับ
ข้าวซอยเจ้าที่ฮั่นจะมีเชฟที่ฮั่นเลย
อ่าก็มีสาขาสวนดอกเลยนะคะ
แม่นเจ้าอยู่ตรงอ่าเลยเลยว่าสวนดอกไปนิดนึงจะอยู่
ปักมุดถึง
หน้าทันตาแยกพอดีอะค่ะ
ระหว่าง จะอยู่ระหว่างกลางอ่ากวงกับสวนดอกบาร์เบอร์เจ้า
มันจะอยู่หน้าทันตะทันตาพอดีเป๊ะเป๊ะเลย
แต่บะเดียวยังแควนมุดถึง
เจ้า
ปักมุดอย่างเดียวเลย อันนี้จมูกว่าลำว่ะเป็นดั้งเดิมเลยเนาะ
เจ้าดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมอะค่ะ
อ่า สูตรโบราณก๋วยเตี๋ยวโบราณนี่ปัดโท
เจ้า
จัดไปเลยเจ้าเนื้อมาที่นี่ต้องได้กินเนื้อเนาะ
เจ้า
เนื้อเนื้อเป็นเนื้อของเจ้านี่ว้าว
นี่เนื้อตุ๋นค่ะ
จริงๆมาที่นี่ต้องกินซุปเปอร์จัมโบ้นะคะ
อันนี้เอ็น
อ่า เนื้อไม่กินคนเดียวนะเนื้ออ้ายมันกินได้คนเดียวนะกะ
อ๋อกินหมูอะค่ะ
กิน กินเนื้อ
เจ้า
โอ้โหไส้เปื่อยๆเลยเอ็น ซุปเปอร์จัมโบ้
ค่ะ
ไม่ไม่รวม
ร้อยเก้าบาท
เปื่อยกับเอ็นนะคะ
จ้า นี่ ใครมากไอ้ยังจัดไป ก็เนื้อน่ากินขนาดเด้ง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 ตุ๋นไว้นานเลยเนาะ
เจ้าตุ๋นไว้หลายชั่วโมงเลยค่ะ
ละลายเลย อีถ้วยตะไดค่าพิเศษนี่
นี่หกสิบบาท
ราคาแบบแพงได้นักขนาด
ค่ะ
ต้นว่าถ้ากินนักต้องสั่งจัมโบ้อะ
อืม
จุก
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์จัมโบ้แหมซับ
ซุปเปอร์จะ ซุปเปอร์จัมโบ้จะเป็น signature ของร้าน
อ่า เป็นพิเศษกะพิเศษเครื่องกะ
มาใจเจ้าจะมีอ่าธรรมดา
อ่า
พิเศษจัมโบ้แล้วก็ซุปเปอร์จัมโบ้ค่ะ
ใหญ่สุดเลยเนาะกินบะเซี่ยงนะกันเหนียวโทกะพิเศษกับห้วยบะเล่บะเล่น
เจ้า
นี่ไปละค่ะ
กะเพรากับดังเลยเจ้า
อ่าแม่นกะเพรา
อันนี้หมูสับมันยังมาตันได้นี่จัง
เราก็อร่อย เป็นยังค่ะนี่เน้นชอบกระดูกอ่อน
เจ้า
หอมๆเลย อันนี้ปกติก็คือหนักเอกอะค่ะนี่โอ้โห
เจ้าหมูยากค่ะ
เปิงลูกค้ามันหลาย
เจ้า
มันคือเยอะ มาตอนเปิ้ลเอากำลังเอาหัวออกเลย อืม เสิร์ฟ อ่า
อ่ะมาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเรานะครับ
ให้มันเหมาะกับอากาศเย็นๆวันนี้นะฝนจะตกก็เจ้าพายุจะเข้านิดหน่อย
ใช่
ชิมน้ำซุปแบบปรับปรุง โอ้โห
เป็นไงเอ่ย
น้ำซุปหอมหวานนิดๆ นัวๆ กลมกล่อมขนาดแบบปรุงก็ลำเจ้า เด็ดที่น้ำซุปนี่แหละ เป็นน้ำซุปเหมือนคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวโบราณอ่ะ อือหือ เอาขอเพิ่ม พริกขั่วนิดหน่อยจบไม่ต้องปรุงอย่างเพิ่มละ
เมื่อกี้สอบถามทางร้านมีสามสาขาใช่ไหมครับ
เจ้า มีสาขาในเมืองตัวเนอร์ใครอยู่ในเมืองนะแบบได้ออกมาฝั่งเฮสฝั่งสันกำแพงฝั่งบ่อสร้างก็กินในเมืองใกล้สวนดอก ปักหมุด จี พี เอส ถึง
เดี๋ยวข้างหน้าลองไปกินสาขาในเมืองเนาะ
เจ้า
ตอนนี้เรามากินสองสาขาละ
ไข่สายข้าวมีข้าวมีกะเพราด้วยนะเจ้าไข่มามากเส้นก็มีข้าวตัวเนอร์เมนูหลากหลาย กะเพราหมูสับกะเพราไส้เอ็น อือหือ
เป็นไงเอ่ย
อืม
ได้
อร่อยมาก กระดูกแบบ ไข่ฟันบดีก็กินได้อ่ะ
ก็ใจเย็นใจเย็นร้อน <laughs> อื้อหือ
อืม ลำ มาไปที่ตั้งกล้องอยู่ด้วยกันเจ้า หม้อขนาดนึง
เนี่ยเนื้อไปทิพย์นะ
อืมสั่งเอ็นมาให้ดูตัว โอ้อันนี้พิเศษนะหกสิบ เหมาะ งีงีเส้นก่อน เป็นสุดยอดก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่ง ลำ
โอ้ชิมน้ำกันชิมน้ำกัน
มันนัวมันบอกมาถูกต้องมาลองกันเองเจ้า สุดยอดเนาะ
นี่แหละรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ไหนดูเนื้อเปื่อยเหรอดูดูดู
เด้งดึงเด้งดึง เปื่อยหรือเปล่านะครับ
การันตีกะ
อื้อหือ
รสชาตินี่ไม่ได้กินมือแล้วเนาะ อร่อย อืม เนาะ
มีสามสาขาเนี่ยคือไม่ธรรมดานะครับนะครับ
แล้วก็แต่แต่พริกกำลังเลยอะ
ใช่ กลมกล่อมมากเลยอ่ะ
บอกไปถูกเนาะ นัวแล้วกัน ลบ จบที่ความนัวเนื้อเปื่อยๆเอ็นเนาะ
เส้นนุ่มๆเลยอ่ะ
อืม
เอ็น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 เด้งดึงเด้งดึงครับ
อืม เหมาะ เปิดมาต้องสั่งซุปเปอร์จัมโบ้
ครับ
จะได้ทุกส่วนเนื้อสด ไส้ เอ็น นม อร่อยมาก
กินก๋วยเตี๋ยวยำเช้าเหมาะกับบรรยากาศแบบนี้เนาะ
ลองมากินกันดูเจ้าเดี๋ยวได้พูดว่าลำแต่ก่อนเนาะ สำหรับสำหรับรสปากเราสองคนนี่คือ
อ่า
เด็ด
ครับก็ กินไม่ได้เนาะ ครับเลยมาสักพักหนึ่งก็มาแวะซื้อกล้วยทอดมันทอดนะครับสูตรโบราณ
ที่นี่ไม่กล้าเนาะ
อันนี้ไปเยี่ยวจ้ะ
เอาไปหิ้วไปละโอเคไปหิ้ว
อ่า มาลองดูนะครับนะครับ
เปิดแนะนำมาวันล้ำว่ะ สูตรโบราณน่ะเนาะ นี่ นี่นั่นเลยนะไข่นกกระทา
เจ้า
กำลังขอทำมาคุณจ้า โอ้นะเอางา เรามันเราใช้งานนักๆอืม
อ่ะคลิปนี้กินอย่างเดียว
อืมล้ำจะหรอ ล้ำขนาดเนอร์แม่เนอร์เรากำลังถอด
ขอบคุณเจ้า
ไข่นกกระทาเนี่ย
เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
แม่เปิดมือล่ะ
จะสามปีแล้วเจ้า
โอ้
อ๋อสามปีนะ
ไม่ลำบาก อืมหอม หอมงา ไว้มากินได้เนอะเลยร้านก๋วยเตี๋ยวมานิดเดียว อยู่ซ้ายมือนี่หลังร้าน